สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารัก เพื่อนๆที่น่ารัก วันนี้แม่ดาวจะแกงยอดมะพร้าวนะคะยอดมะพร้าวอ่อน แม่ดาวก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นยังไม่เสร็จนะ มียอดมะพร้าว ซื้อมาตั้งแต่ก่อนตรุษจีนนะยังไม่มีเวลาทำเลย วันนี้ได้โอกาสทำดีว่ามันไม่เน่า <laughs> ใส่ตู้เย็นเลยแล้วก็ ใส่เครื่องในใส่ตีนไก่ใส่เครื่องในแล้วก็ ใส่ ไก่บ้านนะคะเป็นตัวๆเลย น่าทานมากเลย <laughs> ค่ะมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ แม่ดาวก็จะแกงไก่แกงเขียวหวานไก่เอาแกงเขียวหวาน ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะเป็นก็เรียกข้างในเป็นข้างในก็เรียก ปลีนะคะ เหมือนกับปลีตาลแบบนี้แหละค่ะ ก็ใส่ไก่บ้านนะคะ วันนี้จะแกงเขียวหวานเอานะคะ ก็ แม่ดาวจะใส่กะทิลงไปเลยนะคะ เอามาผัดน้ำพริกนะคะ กะทิประมาณ500 กรัมนะคะ ก็ ผัดให้แตกฟองก่อนนะคะ อันนี้ น้ำพริกแกงเขียวหวานเนี่ยแม่ดาวซื้อมาไม่ได้ทำเองนะคะ ก็ เขา ที่ร้านค้าไทยเขาก็ สั่งมาจากเมืองไทยสดๆเลยนะคะ <coughs> ตายแล้วเป็นหวัด เห็นสวยดูน่าแกงมากก็เลยซื้อมานะคะ ก็หอมนะคะหอมมาก หอมเครื่องเทศ สมัยแม่ดาวอยู่กรุงเทพก็ พี่ชายก็เปิดร้านทำแหวนทำ พวกกำไลทอง แหวน ฝังพลอยฝังเพชรอะไรพวกนี้ค่ะ คน มี คนงานเยอะมากนะคะ ก็แม่ดาวก็ไป อยู่กับพี่ชายก็ เรียนไปด้วยแล้วก็ช่วย พี่ชายไปด้วยทำอาหาร เลี้ยงคนงานแล้วก็ ดูแลหลานด้วย หลานก็ตัวใหญ่ๆอุ้มก็ไม่ไหว ก็สนุกมีความสุขไปอีกแบบ ก็เลยทำอาหารเป็น แต่ก็ไม่ถึงกับเก่งนะคะ ก็ฝึกกับพี่สะใภ้พี่สะใภ้เป็นคนการเมืองกาญนะคะคนกาญจนบุรีก็จะทำอาหารพวกอาหารไทยเนี่ย พวกแกงเป็ดแกงเผ็ดแกงคั่วอะไรนี่เก่งมากนะคะ แล้วก็เรียนไปกับเขาไปด้วย ก็ ผัดกะทิให้หอมให้สุกนะคะ เพื่อแกงจะได้ไม่บูดง่ายนะคะ ถ้าเราทำกะทิสุกๆ เอาไว้ทั้งวันก็ไม่บูดนะคะ ถ้าเราทำ กะทิให้สุกแล้วก็เอามาผัดให้หอมๆนะคะ ผัดพริกให้หอมๆไปเลย ได้ที่เราก็ใส่ พริกไปเลยนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่เยอะกว่าจะเผ็ด ก็เยอะเหมือนกันนะคะกล่อง นะคะคั่วให้สุก ไม่ใช่คั่วให้หอม <laughs> ให้มีกลิ่นหอม ไม่ใช่ให้สุก ก็คล้ายๆกันนะ <laughs> ยอดต้นมะพร้าวอ่อนนี่เป็นข้างในนะคะข้างในของต้นมัน ก็มาจากเมืองไทยนะคะ สิงคโปร์ไม่มีแน่นอน <laughs> ก็เห็นแล้วก็อยากทานนะคะ ก็เลย แบ่งครึ่งหนึ่งเอามาแกง เขียวหวานครึ่งหนึ่งเขียวหวานไก่ แล้วก็จะเอามาอ่อม ครึ่งหนึ่งนะคะเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง ก็หั่นเสร็จแล้วแล้วก็มัดอย่างดีเพื่อไม่ให้มันเสีย เขียวเขียวนะน้ำพริกเขานะ เขาน่าจะใส่ ใบเตยด้วยนะถึงได้เขียว หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้แม่ดาวจะใส่ ไก่ลงไปเลยนะคะ ไก่แม่ดาวใส่ตีนเพราะว่าที่บ้านก็ชอบกินตีน <laughs> ชอบแบบไม่ต้องสับนะคะ เสร็จแล้วก็จะผัด นะคะอันนี้มันร้อน ต้องทำอย่างนี้ ใส่ถุงมือ ยังไม่เคยแกงแบบนี้ไม่เคยแกงเขียวหวาน ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะ ครั้งแรกที่ทำ จะลองดูว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะคะ หอมมาก <coughs> ขออภัยนะคะหอมจนแบบ เข้าคอไม่ไหว แม่ดาก็จะใส่กะทิลงไปอีกนะคะ ใส่แล้วก็จะเติมน้ำลงไป หอมมาก จะเติมน้ำล้างกล่อง เพื่อจะได้ไม่เสียเปล่านะคะ เพราะว่ากะทิมันติดตรงกล่องเยอะมาก น้ำเดือด หอม หอมมากจริงๆ เติมน้ำลงไปเลย อันนี้แม่ดาวใส่ไฟแรงเต็มที่เลยนะคะ เพื่อจะได้เดือดเร็วๆ เดี๋ยวแม่ดาวก็ลืมเอากะปิลง ใส่กะปินิดหน่อยนะคะ จะได้มี รสชาติกลมกล่อม ปิดตู้ดังๆเลย <laughs> กะปิ ของไทยที่นี่เอามาขายก็ประมาณราคาเนี่ย 5 เหรียญ 50คิดเป็นเงินบ้านเมืองไทยก็ ประมาณ100 กว่าบาท ใส่ช้อน โต๊ะนะ ก็ไม่ทราบว่าแพงหรือเปล่านะ100 กว่าบาทประมาณ ร้อยเท่าไหร่150 เซน50 เซนก็ประมาณ เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ไม่ทราบ1เหรียญเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เช็ค <laughs> 1เหรียญ1เหรียญสิงคโปร์น่าจะเป็น20 24ไป23 24ไทย3 24 บาทประมาณ แต่ไม่ทราบว่าลงหรือยังขึ้นหรือยังนะคะ แม่ดาวก็จะใส่ ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปเลยนะคะจะได้สุกพร้อมๆกันไปเลย เพราะว่า ยอดมะพร้าวอ่อนถ้าเรา หั่นไว้นานๆกลัวมันจะแข็งก็เลย ใส่ลงไปพร้อมกันให้สุกพร้อมกันไปเลยดีกว่า ไก่นี่ก็สุกง่ายไม่ใช่ไก่แก่ น้ำเดือดแล้วด้วย ยอด ตักยอดมะพร้าวอยู่นะคะ สีสวยๆนะคะ เห็นชัดนะจ๊ะเนี่ยเห็นครึ่งเดียวแล้วเนี่ย แต่ขนาดเมื่อกี้ก็ดีแล้วนะ <laughs> เลื่อนขึ้นเลื่อนลง <laughs> เดี๋ยวจะไม่ตรงไฟอีก ทำอะไรถ้าไม่เตรียมไว้เลยเนี่ยมันจะ ขาดนู่นขาดนี่ ตอนแรกแม่ดาว่าจะใส่น้ำตาลปี๊บ ทำไปทำมาก็ มีน้ำตาลทราย น้ำตาลแบบสี brown color สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลที่ว่าไม่ได้ขัดสีนะคะ มันจะ ใช้ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหวานมากนะคะ ใส่ขนาดนี้พอดีพอประมาณนะ สุกง่ายอ่ะ เอาละแม่ดาจะใส่ ยอดมะพร้าวลงไปเลยนะคะ หั่นไม่ต้องหั่นหนานะคะจะได้สุกไวๆสีคล้ายๆหน่อไม้นะคะแต่ไม่ใช่หน่อไม้นะ <laughs> ลองทำทานดูค่ะเพราะว่า ยังไม่เคยทานแบบนี้นะคะ คิดถึงบ้านเรานะแกงอะไรของแบบไทยๆคิดถึง เพราะว่า เราจะหากินแบบนี้ก็ ยากอยู่นะคะ ไม่เหมือนส้มตำอะไรพวกนี้ก็เราทำกินเองแบบง่ายๆได้ เดี๋ยวเอาน้ำมาเติมอีกนิดนึงแล้วก็จะปิดฝาแล้วนะคะ รอให้เขาสุก โอ้ ดูนะคะ เวลาต้มนานเลย พอดี ไปทำอย่างอื่น ก็เลยทิ้งไว้ ถ้าน้ำแห้งก็ต้องเติมน้ำหน่อยแล้วค่ะ ว้าว เดือดพล่านเลย อันนี้เป็นกะทิทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะทำน้ำจีนด้วยทานขนมจีนยิ่งอร่อย สุดยอดเลย เติมน้ำไปหน่อยนะคะ เอาละค่ะ ไม่ต้องดูเลยว่าสุกไม่สุกสุกแล้วอย่างนี้เดี๋ยวแม่ดาวแค่ชิมน้ำเอง พอดีเลย อร่อยมาก หวานด้วยอ่ะ ไม่ใช่หวานน้ำตาล <laughs> คือกลมกล่อมนะคะ กลมกล่อม พอแล้วค่ะแม่ดาก็จะใส่ พริกเขียวนะคะพริกตา เรียกพริกอะไรชี้ฟ้าเหรอ อยู่สิงคโปร์นี่ลืมทุกอย่างนะ <laughs> นี่สวยไหมสวยไหม แล้วก็ แม่ดาวไม่มีใบโหระพานะคะ ไม่ได้ไปตลาด แต่ใบมะกรูดนี่ซื้อเก็บไว้แช่ ช่องฟิตไว้นะคะ ก็มีใบหลายๆอย่างก็แช่ช่องฟิตแต่ว่ามันดำไปหมดเลยค่ะ แต่ดำก็ยังใช้ได้อยู่นะ หอมเลย หอมมาก สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจะต้มขนมจีนทานกับขนมจีนด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แม่ดาวด้วยนะคะ แม่ดาว Maedao Channel นะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ